คนที่ใจร้อนและอารมณ์ฉุนเฉียว
ศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่
มักจะ ชอบ โทษผู้ใจร้าย
สมภารปัญญาวโรก็มีมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาถึงครับมาจาก นครพนมครับทะเบียนคันนี้มาเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะครับ มาจากกรุงเทพก็มีครับบาง
ญาติโยม
รถสังฆทานก็มาครับ
ที่
โรงทานครับ
อันนี้ก็ต้องสำหรับ
จากสกลก็มีคุณหมอก็เต็มที่ครับคุณหมอ
และญาติโยมที่เข้ามา
ด่านแรกครับโควิดครับคุณหมอนี่
แนะนำเข้ามาแนะนำเข้าหน่อย
ก็ได้แต่ความว่างเปล่า
ด้าน
ด้วยเหตุนี้จึงควรอดทนอดกลั้นต่อความไม่ชอบทั้งปวง
หนึ่งสำหรับโยม
ย่อมจะคุ้มทรัพย์ได้และมีประโยชน์มากกว่า
นี่คันนี้มาจากวัดป่าห้วยเดือครับอันนี้
โลก
ดูซูมอยู่ครับ วัดป่าห้วยเดือทางไหนไม่รู้ครับ
คนที่มีใจเป็นกุศล
สายวัดป่าครับ
รอบคอบ
ทำอยู่นะครับ
ใครๆก็ยอมรับนับถือและเกรงใจ ผู้ที่มีนิสัยใจคอกว้างขวางทั้งรอบคอบและละเอียดอ่อน แม้จะทำการสิ่งใดย่อมสำเร็จ
แผนกบริการครับสาวสวยๆครับ
การรู้จักให้อภัย
ดูไปเรื่อยนะครับ บรรยากาศนี้โรงทานของ
ควรดับความใจร้อนและอารมณ์อันฉุนเฉียวของตนด้วยตนเอง
โรงทานนี่ครับและคลิปเดิมครับ
ระเบียบคำสั่งสอน
ใครมาวะในศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญงาน
อบรมสั่งสอนให้ชาวโลกประพฤติดีปฏิบัติชอบเพียบพร้อม
สระ สง มา
ทั้งคุณธรรมและความมีเมตตากรุณา นี้เป็นหลักอันสำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิตของความเป็นมนุษย์ สำหรับข้าวปลาอาหารและเครื่องบริโภคทั้งปวงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตมนุษย์ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระมหาวีระไกรบอกว่า การ กล้า ก็ให้เป็นประโยชน์ โดยความ
ไปพาดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ พาดูบรรยากาศนะครับ
ความอด ด้วย จงระลึกไว้
สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ เข้ากราบสรีระสังขารขององค์หลวงปู่กราบเสร็จแล้ววางดอกไม้ธูปเทียนที่พาน เสร็จแล้วนำผ้าไตร วางที่ภูสโยงได้ตามลำดับ
ไปได้ เราจะเป็นอาหาร จงรู้ไว้ด้วยว่าการเจริญเติบโต ดอกออกผลได้ด้วยความยากลำบาก สัตว์นี้ก็เช่นเดียวกัน จงจำว่า
วัดป่าท่าศิลาครับคันนี้
ข้าวกลับได้ตาม
พระธาตุศิลา พระสมุคนนะครับ
อนิจจาวาตสังขารา อุปาทวาย
ศรัทธามาเรื่อยๆนะครับ
อุปาจิตวานิโรธันติ เตสังโฆปัสสะโมสุ
ที่กองอำนวยการนะครับบูชาพระไตร
เอสตา
พระไตรบูชาสมงคลนะครับ
มา
ศรัทธาญาติโยมนะครับ
มาริสเล
ศรัทธาญาติโยมมาไกล
เทวาหังมาริสามิ นาทิเมตาสังสโย
ขึ้นมา
มาฉันไปหาคนไทยมาครึ่งหนึ่ง มาจบวันนี้ไปใส่รถซาเล้งแหน่ ซาเล้งอยู่ไหน พุ่นข้างหลัง นี่พุ่นพ่อมา
<laughs> ว่าไทย ว่าไทยตัวอีสานบ่ <laughs> อ้าวขอสทคนสวยมาอีกแล้วครับ <laughs> ลงทานครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ YouTube ช่องพ่อสมชายคุณศรีกับพ่อสมชายคุณศรีสอง ศรัทธาญาติโยมมาไม่ขาดระยะนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ครับ สมภารนะครับมาเรื่อยๆครับ
อนิจจาวาตสังขารา
จะพาดูบรรยากาศนะครับ นี่ลงทานครับ <laughs> ช่องพ่อสมชายคุณศรีครับ โรงทานน้ำครับโรงทานน้ำ ไม่มีป้ายชื่อเลยครับ
มาริสเล ตาเทวามาริสา
นี่ผู้เบื้องหลังนะครับ
สังสโย
<laughs> ขออนุญาตนะครับช่อง YouTube พ่อสมชายคุณศรีครับ
สำหรับญาติโยมที่มาใหม่
อันนี้คือเบื้องหลังครับ
ผ้าไตรเสร็จแล้ว
เบื้องหลังความอิ่มอร่อยนะครับผู้เสียเหงื่อผู้ได้บุญกุศลทางนี้นะครับ
สังขารขององค์หลวงปู่เสร็จแล้ววางดอกไม้ธูปเทียนที่พาน เสร็จแล้วนำผ้าไตรไปวางที่ภูมิโยม ตรงที่พระคุณเจ้าท่านนั่ง
ขออนุญาตนะครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีครับ วัฒนาสาธุครับแม่ชี
เข้ากราบสรีระสังขาร
ช่อง YouTube ครับ
เสร็จแล้ววาง
ถ่ายทำวิดีโอลง YouTube นะครับ
เสร็จแล้วนำผ้าไตร
ดูเบื้องหลังนะครับคุณแม่ชีครับหัวหน้าคุกครับ
ตามลำดับ
พัดนี่นะบริษัทสำเภาเลย
<laughs>
สำเภาอยู่แล้ว
ผัดกับ นี่คือเบื้องหลัง สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ <laughs> บุญครับ สายบุญ สายบุญ บ่ละ ลงคลิป ถ่ายคลิปเอา บ่ทันได้ไลฟ์ดอก ถ่ายแล้วก็สิลงปกติ บ่มีไลฟ์สดดอกผม มาได้ฝึกหัดใหม่ ไลฟ์สดบ่ทันเป็นดอก โฮงทานหลายเด้อ หลายเด้อครับเด้อ ศรัทธาญาติโยมมางานหลวงปู่สมภาร ปัญญาวโร โอ้ โรงทานนี่ก็สวยๆ ครับ เจ้าของโรงทาน ทั้งสวยทั้งข้างนอกข้างในครับ <laughs> ช่องพ่อสมชายคนศรีนะครับ ยูทูบเบอร์หัดใหม่นะจ๊ะ เพิ่งได้เดือนกว่าๆ นี่แหละ <laughs> ช่องพ่อสมชายคนศรีกับพ่อสมชายคนศรีสอง มีสองช่องครับ
หยิบเลยค่ะ
ครับ เบิ่งก่อน อันไหนเป็น หยิบเลยล่ะ หยิบเลย เพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน หยิบเลย เออ เอาดูดีๆ เลย
เอาเผื่อให้แม่ด้วย
เผื่อแม่ด้วย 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 ขนมเนี่ย ฮะ
ขนมบ่
เออ ขนมอยู่เนาะ
ไหนอ่ะ
โอ้ คนแจกก็สวยๆ เด้อนี่ เห็นคนสวยบ่ได้อยากถ่ายรถนี่
นาน
<laughs> ว่าลูกหลาน ลูกหลาน บ่มีเรื่องชู้สาวดอกผมน่ะ ลูกหลาน ผมปล่อยวางแล้วเรื่องชู้สาวน่ะ แมสนะครับ อย่าลืมใส่ <laughs> ปิดปากแมสด้วย <laughs> กันไว้ก่อน โอ้ย เอานี่ เอาปิดคลิปตรงนี้นะ ไว้สวยๆ คนที่สวยเราปิดคลิปคนที่สวยนะครับ โอ้ 8 นาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อสมชายคนศรีด้วยนะครับ กับพ่อสมชายคนศรี 2 ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ